โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอเคมาถึงแล้ว
โอเค
จัดเลยเราวันนี้
เนี่ย เออจะมีไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดใหม่ก่อน
อ่านะฮะช่างมาสองบูดู พระกาวา บูทาพระกาวะเจ้าพี่หัวเดียวไป พระสุ
โอเคมาเลยมาเลยครับใส่หมวกด้วย เราก็มาถึงแล้วนะครับบ่อตกปลาที่เราจะมาทดสอบคันน้ำแข็งคันเล็กๆของเราว่าจะผ่านหรือเปล่า อันนี้เป็นบ่อตกปลาสำหรับตกเล่นนะครับอ่าซื้อออกก็ได้ในราคาที่ต้องชั่ง ตัวใหญ่ตัวเล็กชั่งออกหมดนะครับ
คือว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่แท้
ปลาบึกเจ็ดสิบห้าโลละเจ็ดสิบห้า ปลานิลเจ็ดสิบห้าส่วนปลาอื่นก็ ลดหลั่นกันไปครับหรือว่าเพิ่มกันไป วันนี้ ว่าจะมางัดปลาสวาย มาดูกันครับ อ่า
หาอยู่นั่นแล้ว
วันนี้ไม่มีคนฮะ มาเริ่มลงเบ็ดกันเลยครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้จะมีแค่ลำกับเหมยเขียวนะครับ แล้วก็ มะพร้าวคั่วนิดหน่อยอ่าไม่ใช้เยอะครับเพราะว่าเบ็ดคันเดียว อีกอย่างมันมีปลาเยอะอยู่แล้ว ไม่ใช้อะไรมากมาย มาลงกันเลยครับ ว่าจะได้ปลาอะไรในไม้แรก ทดสอบครับ ที่เห็นนี้เป็น คันน้ำแข็งนะครับจากผู้สนับสนุนของเรา คันน้ำแข็งครับยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรพร้อมรอกพร้อมเอ็นนะครับเอ็นเดิมๆครับรอกเดิมๆสองเบอร์สองร้อยครับมาดูกันว่าวันนี้มันจะงัดปลาอะไรได้บ้าง ลองทดสอบกับขวดน้ำสามขวดแล้วครับผ่านเอ็นไม่ขาดคันไม่หักรอกไม่เป็นไรวันนู้วันนี้มาว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับมาดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ ได้แล้วได้แล้ว ดึงไหม โอ้ อ่ะ อ่ะอย่างวะ เจี๊ยบ <laughs> คันน้ำแข็งครับ ดูสิเว้ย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 เสียงลั่นเว้ย ใจเย็น โอ้ ตัวเดียวกับบ้านเลย มีน้ำตักวะ
มันมี
โอ้ ยี่สกครับ
ไปยังครับ
ไอ้ยี่สก โอ้
ตัวยังตัวยัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เล่นสักหน่อย ปิดหน้ารอกไม่ได้ดิเนี่ย ขาด เอ็นเดิมๆครับผม
ขั้น
<laughs> เอ็นเดิมๆครับ
กินหน่อย
ป้ายัง
ปลายี่สก โอ้
อืม อืมอย่าบุ้มีครับ เอ็นหนาแต่เนี้ยดีสุด
ก็ตามสเต็ปครับ ถ้างัดมีขาด เดี๋ยวก็ เล่นตามแรงตัวปลา โอ้ เยี่ยมสุดยอดครับ
โอ้โห
ค่าน้ำแข็งครับ กิโลวะเนี่ย